สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องสาวแคทนะคะ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับคูโบต้า L4018 นะคะ
วันนี้ทำอะไรมา
วันนี้นกหวีดมาส่งนะคะ นกหวีด
ทำนกหวีดเหรอ
นี่ค่ะ
ทำนกหวีดใส่
ของเรานะคะ
ท่อเดิม ท่อเดิม
มีท่อพักค่ะ
มีท่อพักครบครับ ไม่ได้ทะลวงนะ แค่ต่อมาให้อ่ะ คอยดูมันจะดังไหม
แค่ทำเฉยๆ โอ้โห
กดลงกึ๊บ เออ เอานี่ เอานี่ด้วย เออ พอ อ่ะ ลองดิ มันจะดังไหม โอ้ย ลองดันสักนิดดิ ไป เฮ้ย อุ้ย อย่างดังอะครับ เฮ้ยอะ บรรยากาศ
เป็นไง
หวีดของเราปรับเสียงได้นะ จะเอาเสียงแหลมเสียงทุ้ม นี่ ปรับตรงนี้ ปรับตรงนี้ อ่ะ
อันนี้เป็นคูโบต้า
เบญจพล โคราช สนใจติดต่อโทรไปเลยครับ รับติด